ผู้โดยสารกลุ่มนี้ทยอยเดินลงจากรถตู้หลังกรมการขนส่งทางบกสืบทราบว่ามีคนนำรถตู้ซึ่งไม่ได้จดทะเบียนเป็นรถโดยสารสาธารณะหรือรถตู้ป้ายดำมาวิ่งรับส่งผู้โดยสารย่านสีลมทันทีที่รถคันนี้จอดทหารกองพันทหารม้าที่สามรักษาพระองค์ทำทีเป็นผู้โดยสารขึ้นไปนั่งภายในรถและส่งสัญญาณให้ทหารอีกชุดหนึ่งเรียกตรวจซึ่งรออยู่ระหว่างเส้นทางสีลมถึงวัดสารอดคนขับรายนี้อ้างว่าขับรถโดยสารมานานกว่าสองปีจอดรับผู้โดยสารตามรายทางเก็บเงินในอัตรา ยี่สิบห้า บาทต่อคนก่อนหน้านี้เคยติดต่อขอจดทะเบียนแต่ยังไม่พร้อมไปเปลี่ยนเป็นป้ายเหลืองโดยนำกระดาษที่มีลายเซ็นของทหารมาอ้างว่าได้รับอนุญาตแล้ว
ผมยังไม่พร้อมเลยครับ คือถ้าเราเราไปทำบางคันก็ยังไม่ทำก็มาแฝงวิ่งกับเรา เนี่ยก็เอาเปรียบเราใช่ไหม ผมถูกต้องแต่คันไม่ถูกต้องก็มาแอบวิ่งด้วยอย่างเงี้ย
คือของเราติดปัญหาอะไรคือตอนนี้ที่ยังยังไม่ได้ไปทำให้มันถูกต้อง
ก็เนี่ยแหละปัญหาเนี่ยแหละ
คือไม่พร้อม
ผมมาพร้อมแต่ว่าคันอื่นไม่ทำผมผมจะทำทำไม
ส่วนรถตู้คันนี้เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ได้ปล่อยผู้โดยสารลงกลางทางแล้วขับรถหนีแต่สามารถสกัดจับได้พร้อมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆดำเนินคดี การขอจดทะเบียนรถตู้วิ่งในกรุงเทพจะต้องได้รับการตรวจสอบจากขสมก.ก่อนที่กรมการขนส่งทางบกจะอนุญาตให้เป็นรถโดยสารสาธารณะแต่ก็มีสาเหตุที่ไม่สามารถอนุญาตให้จดทะเบียนได้เช่นรถมีสภาพเก่าซึ่งจะต้องใช้งานไม่เกินสองปีบริษัทไฟแนนซ์ไม่ยินยอมให้จดทะเบียน
รถกลุ่มพวกนี้นะครับไม่ได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับเรื่องการคุ้มครองผู้โดยสารถ้าเกิดเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะเรียกประกันเรียกอะไรได้
อุบัติเหตุจากรถตู้โดยสารสาธารณะเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งสาเหตุหนึ่งเกิดจากขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเพื่อความปลอดภัยการตรวจจับความเร็วตามเส้นทางหลักข้ามจังหวัดเป็นหนึ่งมาตรการป้องปรามลดอุบัติเหตุซึ่งจะตรวจจับรถที่วิ่งเร็วเกินหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
กรณีนี้เนี่ยเป็นทางหลวงหมายเลขเจ็ดที่จะวิ่งมุ่งสู่ภาคตะวันออก รถคันไหนที่เราตรวจพบมีความเร็วเกินเนี่ยเราก็จะทำหนังสือเรียกผู้ประกอบการให้มารายงานตัวนะครับ
ไม่ว่ารถตู้โดยสารจะถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่สำหรับคนที่นั่งเป็นประจำยังคงเลือกใช้บริการเหมือนเดิมเป็นเพราะมีความสะดวกสบายไม่ต้องแข่งแย่งกันขึ้นรถเมล์ยืนเบียดเสียดบนรถไฟฟ้าหรือแม้แต่เสียเงินค่าแท็กซี่จำนวนมากอย่างไรก็ตามความปลอดภัยเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการและคนขับรถต้องคำนึงปฏิบัติตามกฎข้อบังคับอย่างเคร่งครัดเพราะนั่นหมายถึงชีวิตของผู้โดยสารที่นั่งอยู่ภายในรถศักดิพัฒน์ประพันธ์วรคุณถ่ายภาพ วัชราตาคำรายงาน